ตอนที่ สอง การเลือกซื้อและการติดตั้งตู้ชีวนิรภัย ตู้ชีวนิรภัยมีด้วยกันหลายชนิด แต่ละชนิดออกแบบมาให้เหมาะกับงานที่แตกต่างกัน ผู้เลือกซื้อตู้ชีวนิรภัยจึงต้องมีความรู้ ความเข้าใจในประเด็นสำคัญที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ หลักการทำงานและความแตกต่างของตู้ชีวนิรภัยแต่ละชนิด เพื่อที่จะเลือกใช้ได้อย่างถูกต้อง เหมาะสมกับงาน การเตรียมพื้นที่สำหรับการติดตั้งตู้ชีวนิรภัย ก่อนเลือกซื้อตู้ชีวนิรภัย ควรปรึกษาเจ้าหน้าที่ด้านความปลอดภัยของหน่วยงาน ที่จะให้ข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับตู้ชีวนิรภัยแต่ละชนิด และช่วยประเมินความเสี่ยงของงาน นอกจากนั้นควรปรึกษาวิศวกรหรือช่างเทคนิคของอาคาร ในการเตรียมพื้นที่และระบบระบายอากาศ เพื่อรองรับการติดตั้งตู้ชีวนิรภัย การตัดสินใจเลือกชนิดของตู้ชีวนิรภัยให้เหมาะกับการใช้งาน ผู้เลือกซื้อสามารถตั้งคำถามง่ายๆ ห้า คำถาม เพื่อตัดสินใจเลือกชนิดของตู้ดังต่อไปนี้ คำถามที่หนึ่ง ต้องการที่จะปกป้องสิ่งใดบ้าง ผู้ซื้อต้องตั้งคำถามว่า ตู้ชีวนิรภัยนี้ต้องการปกป้องชิ้นงาน ปกป้องผู้ใช้งาน หรือปกป้องสิ่งแวดล้อม หากต้องการเพียงปกป้องชิ้นงาน โดยไม่คำนึงถึงการปกป้องผู้ใช้งาน และการปกป้องสิ่งแวดล้อม เช่น การเตรียมอาหารเลี้ยงเชื้อ อาจพิจารณาเลือกซื้อตู้ Clean Bench ถ้าต้องการปกป้องผู้ใช้งาน และปกป้องสิ่งแวดล้อม ควรพิจารณาเลือกใช้ตู้ชีวนิรภัยชนิด Class วัน แต่ข้อจำกัดของตู้ชนิดนี้คือไม่สามารถให้การปกป้องชิ้นงานได้ และหากต้องการปกป้องชิ้นงาน ปกป้องผู้ใช้งาน รวมถึงปกป้องสิ่งแวดล้อมภายในห้องปฏิบัติการ ควรใช้ตู้ชีวนิรภัยชนิด Class ทู คำถามที่สอง งานแบบไหนบ้างที่จะทำภายในตู้ชีวนิรภัย ผู้เลือกซื้อตู้ชีวนิรภัย ต้องคำนึงถึงความเป็นไปได้ให้รอบด้าน ถึงงานที่จะทำทั้งในปัจจุบันและอนาคต เพื่อเลือกตู้ชีวนิรภัยได้อย่างครอบคลุม โดยพิจารณาบนพื้นฐานของการประเมินความเสี่ยง หากมีเฉพาะความเสี่ยงด้านชีวภาพ ควรพิจารณาเลือกซื้อตู้ชีวนิรภัยชนิด Class วัน หรือ Class ทู Type A ขึ้นอยู่กับการปกป้องชิ้นงานที่ผู้ใช้ต้องการ แต่หากมีความเสี่ยงทางด้านชีวภาพและด้านเคมี อาจพิจารณาเลือกใช้ตู้ชีวนิรภัยชนิด Class ทู Type เอ ทู หรือ Class ทู Type บี คำถามที่ สาม ชนิดของสารเคมีที่จะใช้ในตู้ชีวนิรภัย คุณสมบัติของสารเคมีและปริมาณการใช้งาน คำถามนี้สำคัญต่อการเลือกชนิดของตู้ชีวนิรภัย เนื่องจากแผ่นกรองเฮปาไม่สามารถดักจับไอระเหยสารเคมีได้ หากพิจารณาแล้วว่ามีการใช้สารเคมีในปริมาณน้อย และเป็นสารเคมีที่ไม่อันตราย หรือสารไวไฟ ควรเลือกตู้ชีวนิรภัยชนิด Class ทู Type เอ ทู โดยต่อกับระบบระบายอากาศ ผ่านชุดฝาครอบดูดควัน Canopy Connection แต่หากพิจารณาแล้วว่ามีการใช้สารเคมีในปริมาณมาก หรือสารเคมีไอระเหย หรือสารไวไฟ ก็ควรเลือกตู้ชีวนิรภัยชนิด Class ทู Type B ที่ต่อกับระบบระบายอากาศแบบปิด หรือ Hard Duct เท่านั้น คำถามที่ สี่ จะวางตู้ที่บริเวณไหน สำหรับตู้ชีวนิรภัยที่จำเป็นต้องต่อกับระบบระบายอากาศ เช่น ตู้ชีวนิรภัยชนิด Class ทู Type A หรือ Class ทู Type B ควรวางอยู่ใกล้จุดเชื่อมต่อกับระบบระบายอากาศของอาคาร หรือหากติดตั้งระบบระบายอากาศแยกต่างหาก ควรคำนึงถึงความเป็นไปได้ในการวางท่อระบายอากาศ และการออกแบบทางวิศวกรรมอื่น ๆ ของระบบระบายอากาศ สำหรับตู้ชีวนิรภัยที่ไม่จำเป็นต้องต่อกับระบบระบายอากาศ ควรวางให้ห่างจากประตู หน้าต่าง ทางเดิน หรือแหล่งกำเนิดลม ซึ่งจะได้กล่าวต่อไป คำถามที่ ห้า ระบบระบายอากาศที่มีอยู่สามารถรองรับการเชื่อมต่อกับตู้ชีวนิรภัยหรือไม่ ตู้ชีวนิรภัยแบบที่ต่อเข้ากับระบบระบายอากาศของอาคาร ควรแน่ใจว่า ระบบระบายอากาศของอาคาร มีการออกแบบมาเพื่อรองรับการเชื่อมต่อกับระบบอินเตอร์ล็อกของตู้ชีวนิรภัย เนื่องจากหากระบบระบายอากาศเกิดขัดข้อง อาจทำให้อากาศไหลย้อนกลับไปทางตู้ชีวนิรภัย และอากาศไหลย้อนกลับออกทางช่องเปิดด้านหน้าตู้ เกิดการแพร่กระจายของจุลชีพ หรือไอระเหยของสารเคมีที่อยู่ภายในตู้ชีวนิรภัยได้ แต่หากเป็นตู้ชีวนิรภัยชนิด Class ทู Type A ที่ต่อกับระบบระบายอากาศ ผ่านชุดฝาครอบดูดควัน หากระบบระบายอากาศเกิดขัดข้อง อากาศจะไหลออกทางช่องเปิดของฝาครอบดูดควันแทน เป็นการป้องกันอากาศไหลย้อนกลับออกมาทางช่องเปิดด้านหน้าตู้ ดังนั้นความพร้อมของระบบระบายอากาศจึงเป็นปัจจัยสำคัญในการพิจารณาเลือกตู้ชีวนิรภัยชนิด Class ทู Type B นอกจากคำถามทั้ง ห้า ที่จะช่วยตัดสินใจเลือกชนิดของตู้ชีวนิรภัยแล้ว ผู้เลือกซื้อควรคำนึงถึงชนิดของจุลชีพที่จะปฏิบัติงานภายในตู้ และระดับความปลอดภัยของห้องปฏิบัติการตาม Biosafety Guideline ขององค์การอนามัยโลก เมื่อเลือกชนิดของตู้ชีวนิรภัยได้แล้ว ขั้นตอนต่อมา ควรพิจารณาถึงตำแหน่งที่เหมาะสมในการติดตั้งตู้ชีวนิรภัย ซึ่งมีข้อควรระวังดังนี้ หนึ่ง ควรจะตั้งให้ห่างจาก ประตู หน้าต่าง ทางเดิน พัดลม เครื่องปรับอากาศ หัวจ่ายแอร์ ตู้ดูดควัน รวมถึงอุปกรณ์ควบคุมการไหลของอากาศชนิดอื่น ๆ ที่อาจรบกวนม่านอากาศบริเวณช่องเปิดด้านหน้าตู้ สอง การติดตั้งตู้ชีวนิรภัยให้ห่างจากผนังห้องและสิ่งของอื่น ๆ ดังนี้ ด้านบนของตู้ควรห่างจากเพดานอย่างน้อย สามสิบถึงสามสิบหก เซนติเมตร ด้านหลังของตู้ควรห่างจากผนังห้องอย่างน้อย สามสิบ เซนติเมตร ด้านข้างของตู้ควรห่างจากผนังห้องหรืออุปกรณ์อื่น ๆ อย่างน้อย สิบห้า เซนติเมตร และหากต้องการวางตู้ชีวนิรภัยไว้ในระนาบเดียวกัน ควรวางให้ห่างกันอย่างน้อย สามสิบ เซนติเมตร สาม ระบบระบายอากาศ ในกรณีที่ตู้ชีวนิรภัยต้องมีการต่อเข้ากับระบบระบายอากาศ ควรปรึกษากับวิศวกรหรือช่างเทคนิคผู้ดูแลระบบระบายอากาศภายในอาคาร เนื่องจากขณะใช้งานตู้ชีวนิรภัย ระบบระบายอากาศจะทำงานและดูดอากาศภายในห้องออกตลอดเวลา จึงต้องมั่นใจว่าภายในห้องปฏิบัติการนั้นมีปริมาณอากาศเข้าสู่ห้องมากเพียงพอ สี่ ตู้ชีวนิรภัยต้องต่อเข้ากับปลั๊กแยกต่างหาก หรือต่อกับเบรกเกอร์โดยตรง ไม่ใช้ร่วมกับอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดอื่น และควรมีอุปกรณ์สำรองไฟฟ้าเพื่อเพิ่มความปลอดภัยยิ่งขึ้น การเลือกตู้ชีวนิรภัยที่เหมาะสมกับงาน จะช่วยให้ผู้ใช้งานได้รับความปลอดภัย ประหยัดค่าใช้จ่าย และค่าบำรุงรักษา รวมถึงยืดอายุการใช้งานของตู้ชีวนิรภัยได้